ตัวเองเขาอยากกินแมงกะพรุนหัวกระสุนจิ้มจิ้มซีฟู้ดจังเลยจุ๊บเองบ่
ครับ จิ้มเองกัน
อาย
ได้เลยเดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
ครับ
เขาเตรียมของพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยหั่นแตงกวา หั่นผักชี หั่นมะนาว ตั้งหม้อเปิดเตาเติมน้ำเปล่า ปิดฝารอน้ำเดือดระหว่างรอน้ำเดือดทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันพริกขี้หนูสวนกระเทียมผักชี น้ำกระเทียมดองน้ำตาลมะพร้าว ผงนัว น้ำมะนาว
มะนาว
ปิดฝา ปั่นเลยค่ะ อ่าละเอียดแล้ว
เยี่ย
ว้าวปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ คนให้เข้ากัน ขอชิมหน่อยนะ
ชิมเลย
อืม
ซีซัด เป็นไง
บะทันสม แล้วก็น้ำปลาจ้าลงไปเลย แซ่บแน่ มาดิ ชิมค่ะ
อ่ะชิมอีกรอบ
ชิมอีกรอบนึงจ้า
อืมแซ่บบอ
โคตรแซ่บเทใส่ถ้วยเลย
อ๋อว่ามันจะพอหรือไหม
น้ำเดือดแล้ว
อ่า
เอาแมงกะพรุนลงไปลวกค่ะ
โอ้
นับไปยี่สิบวิ หนึ่ง ยี่สิบ
ยี่สิบ
ครบยี่สิบวิแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ จะได้แบบนี้เลย
โอ้แข็งกรอบแล้ว
อืมกรอบแล้วน้องน้ำเย็นค่ะ
รัก
เสร็จแล้วเมนูแมงกะพรุนหัวกระสุนน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้โห
เก็บเอามาถึง แม่ครัวชิมก่อน
ให้ชิมก่อนเลยนี่
ปาด มึงตัวนี่
ตัวบักใหญ่
ตัวบอกใหญ่ลูกบอกนี่ค่ะทุกคนค่ะ อืม กินจังไดเนาะปะเนี่ย
สี่บ่
แมน
บื้อ
ปาดจะเข้าปากลมบ่เนี่ย <laughs> อืม เกี่ยวกับผม
เลอะ
อืม นี่ค่ะทุกคนค่ะคำใหญ่ๆไปเลย
อือหือ
อืม อืมคำโตๆค่ะ อืม โคตรแซ่บพี่รัก